ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรครับผมหมอสมบัตินะครับเมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสมาแนะนำ เกษตรกร ชาวไร่ชาวนานะครับ เมื่อวานผมก็ได้ออกพื้นที่นะครับ ในแปลงนาข้าวในเขตอำเภอเดชอุดมของเฮานะครับจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องเกษตรกรนะครับก็พบหญ้าหลายชนิดนะครับที่อยู่ในแปลงนาข้าวก็มีหญ้าขี้อ้นนี่ขึ้นหลายครับผม หญ้าขี้อ้นขึ้นหลายบัดนี้ <coughs> ข้าวมันก็บางลงเนาะครับเพราะว่ามันไปแย่งปุ๋ยมันเฮ็ดให้ ข้าวเนี่ยมันจำนวนลดลดลงมานะครับเพราะว่าต้นขี้อ้นในแปลง หลายนะครับ ที่พบก็มีอยู่สองหญ้าครับผมสองหญ้าคือหนึ่งหญ้าขี้อ้นเป็นหญ้าใบกว้าง ในนาข้าวนะครับจะเป็นต้นแข็งๆนิดนึงถ้าแก่แล้วมันจะกำจัดยากเนาะครับ อ่ามันจะกำจัดยากในแปลงนาข้าวเฮานะครับ อันนี้คือวัชพืชใบกว้างครับผมในนาข้าวนะครับตัวที่สองนะครับ <coughs> ตัวนี้จะเป็นหญ้าที่สุดยอดหลายครับตัวนี้ครับผม สุดยอดเลยครับเนี่ยสุดยอดหญ้า เกือบสองเมตรครับผมเนี่ย เนี่ยถอนมาในแปลงหน้านะครับในแปลงนาข้าวเนี่ย เอิ่นว่าหญ้าสโหนแดงครับผมสโหนแดงสโหนหินนะครับ เป็นหลายนะครับ สี่โกโดเกเดอยู่นะครับในนาข้าวเฮาเนี่ย <coughs> ตัวนี้จะกำจัดหญ้าคือกันนะครับเพราะว่าการเจริญเติบโตได้เร็วกว่าหญ้าครับผม เอ้ยโทษครับได้เร็วกว่าเข่าครับผมมันต้นสูงกว่าเข่าครับผม <coughs> วานเข่าไปก่อนแล้ว ตัวนี้มันเกิดมาที่หลังแซงเข่านะครับท่วมเข่าครับผม เข่านี่สูงประมาณสามสิบเซนแต่ตัวนี้มันสูงเป็นเมตรละครับผม อ่าหญ้าสโหนแดงเนี่ยมันเจริญเติบโตได้เร็วนะครับเร็วกว่าเข่า สองสาม เท่าครับผมการกินปุ๋ยกับเก่งครับพี่น้องเต็มนาข้าวคือกันนะครับเต็มนาข้าว เนี่ยเขตจังหวัดเดชอุดมเฮาก็หญ้าหลายหลายครับพี่น้อง <coughs> เออบัดนี้ใส่ตัวไหนนะครับ <coughs> มาแก้ไข มาแก้ไข ครับถ้าในนาข้าวมีหญ้าข้าวนก <coughs> หญ้าใบข้าวหญ้าแดงหรือว่าหญ้าก้องแขน <coughs> โทษครับก็สามารถกำจัดได้ครับผมก็สำก็ กำจัดได้เนาะครับมื้อนี้หมอสมบัติจะมาแนะนำเนาะครับมาแนะนำยา ที่สามารถกำจัด หญ้าข้าวนก หญ้าใบเขาหรือว่าหญ้าก้องแขนหญ้าดอกธูปนะครับหญ้าดอกธูปหรือว่าหญ้าแดงเนี่ยเพิ่นก็เป็นตัวเดียวกันนะครับบางทีก็เอิ้นว่าบ้านเฮาเนี่ยเอิ้นว่าหญ้าใบเขาครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ นะ ผมขอแนะนำตัวแรกครับผม โปรออฟสามพลังบวกเพิ่นว่าครับโปรออฟสามพลังบวกนะครับ อ่า ขอแจ้งการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับตัวนี้ไตรคอเพอร์นี่เป็นฉลากสีส้มนะครับตัวนี้ทะเบียนมันหมดอายุแล้วเดี๋ยวเด้อครับพี่น้องก็เลยตัวนี้ตัดต่อ ต่อทะเบียนใหม่เป็นฉลากสีแดงครับผม ฉลากสีส้มขอเปลี่ยนเป็นสีแดงครับพี่น้องเกษตรกรนะครับผม ขอเปลี่ยนฉลากนิดนึงครับ โปรออฟไตรคอเพอร์มีตัวยาอย่างแน่ครับ มีสามตัวคือหนึ่งโปรออฟสอง ไตรคอเพอร์สามอาวอนการ์ดครับ <coughs> ตัวแรกคือโปรออฟนะครับ ตัวที่สองคือไตรคอเพอร์เปลี่ยนจากสีส้มเป็นสีแดงครับไตรคอเพอร์นะครับ แล้วก็ตัวที่สาม อาวอนการ์ดครับอาวอนการ์ดนะครับขอแนะนำตัวแรกครับผมตัวแรกเนี่ยโปรออฟนะครับโปรออฟจะกำจัดหญ้าข้าวนก หญ้าแดง หญ้ากระดูกไก่นะครับหญ้าก้องแขนหญ้าใบเขาหรือว่าลักษณะมันจะเป็นค่ายดอกธูปนะครับ หญ้าแดงนะครับ ออกดอกค่ายดอกธูปนะครับหรือบางหม่องเอิ้นว่าหญ้าดอกขา หญ้า ใบเขาหรือว่าหญ้าก้องแขนนะครับ นี่ครับโปรออฟนะครับโปรออฟอัตราการใช้ครับพี่น้อง <coughs> สองถึงสามช้อนแกง ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ฉีดหลังวานเข่าประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบมือเอาไปฉีดได้เลยครับเห็นผลหลังจากการฉีดประมาณห้ามือถึงเจ็ดมือครับผมชื่อว่าโปรออฟนะครับอัตราการใช้มีซ้อนทั้งในนะครับสามช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับผม ตัวที่สองนะครับไตรคอเพอร์หรือว่าคาเพอร์นะครับ ตัวนี้จะเก่งเรื่อง หญ้าใบกว้างนะครับ นี่ครับหรือจะเป็นพวกเส่งใบม่อนหญ้า หญ้าขี้อ้นนะครับเส่งใบม่อนแล้วก็ สโหนหินสโหนแดงครับพวกเถาวัลย์พวกเครือตำลึงพวกนี้ได้เมิดครับผมเครือตดหมูตดหมา แล้วก็พวกเครือต่างๆได้เมิดทุกอย่างครับผม ต้นขี้อ้นต้นเทียนหน้า <coughs> กำจัดได้เมิดครับผมโดยเฉพาะตระกูลสโหนครับสโหนหินสโหนแดงสโหนข้างคก เพิ่นเกินบางเทื่อเพิ่นเกินว่า สโหนเขียวนะครับสโหนเขียว ใส่ตัว ไตรโคเพอร์เนี่ยไปกำจัดได้เลยครับผม สำหรับหญ้าใบกว้างได้ทุกชนิดครับผม อายุการฉีดเข่าประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ มื้อครับอัตราการใส่ครับสาม สามช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับหรือว่าสามสิบซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ตัวนี้ตัวนี้สองช้อนแกงนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับตัวนี้ก็สามช้อนแกงใส่ท่อกันครับ ถ้าเข่าสามสิบมื้อนะครับใส่สามสิบซีซีแล้วก็ตัวนี้สามสิบกรัมหรือว่าสามช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตรครับผมตัวนี้เป็นสูตร ปราบหญ้าใบแคบใบกว้างในนาข้าวนะครับ ตัวที่สามที่ขาดบ่ได้ครับผมพระเอกในนาข้าวก็คือ ยาอาวอนการ์ดครับผมตัวนี้จะซอยในการปรับสภาพ น้ำความเป็นกรดเป็นด่างได้ดีนะครับ ซอยในการดูดซึม การออกฤทธิ์ยานะครับการออกฤทธิ์ยากับตัวนี้ตรง มีตัวนี้เป็นซอยนะครับการออกฤทธิ์ยาแล้วก็ซอยกระจายการจับใบดูดซึมยาไปสู่ลำต้นวัชพืชหรือลำต้นหญ้าได้ดีครับผม วิธีการใส่ก็ใส่สามตัวบวกนะครับ โปรออฟ ไตรคอเพอร์สามพลังบวกครับผม กำจัดวัชพืชได้ผลดีนะครับ <coughs> ทั้งข้างกล้องนะครับก็สิมีรูปวัชพืชที่ว่ากำจัดได้หยังได้หยังได้แน่นะครับมียางหน้าเทียนหน้า สโหนข้างโคกผักบุ้ง ผักปอดหน้าสาบแหล่งสาบกานี่ครับหญ้าที่จำกัดที่สามารถ กำจัดได้นะครับ หรือจะเป็นพวกไมยราบต้นผีหมอบบ้านเฮาเอิ้นต้นผีหมอบนะครับ หญ้าแดงหญ้าก้องแขน นี่ครับหญ้านกสีชมพูหญ้าขาวนก บานไม่รู้โรยป่าเนี่ยกำจัดได้ สิบกว่าอย่างครับผม ว่าจะเปิดสิบกว่าอย่างสามารถกำจัดได้ด้วย โปรออฟ ไตรคอเพอร์ครับสูตรสามพลังบวกครับจากหมอสมบัติมาแนะนำวิชาการให้เรื่องความรู้ เรื่องยาครับเรื่องยาในนาข้าว ในช่องทางการติดต่อนะครับ ช่องทางการติดต่อ ที่หมอสมบัติครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง ห้า เก้า สี่ สี่ สอง ครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ เกษตรกรสงสัยเรื่องการใส่ยาต่างๆการใส่ยากำจัดแมลงการใส่ยากำจัดวัชพืชในนาข้าวกระโทรมาที่ ที่ หมอสมบัติครับผม ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง ห้า เก้า สี่ สี่ สอง นะครับหมอสมบัติใส่ใจเกษตรกรนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ